สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาติ้งกลับมาอีสานนะครับเอ่อพรุ่งนี้มีบั้งไฟ <laughs> บั้งไฟลอนไหนฟ้าประมาณกี่เมตร รู้ไหมห้าสิบเมตรเนาะ
ไม่ใช่เป็นร้อยเมตรหรอคะ
อันไหนขึ้นฟ้าเหรอ
<laughs> น่าจะหนึ่งกิโลเนาะ
อุ้ย
วิ
สองกิโล
เออน่าจะพันเมตรนั่นแหละ
อือ
พันเมตรใช่ไหม
บางทีทะลุไป
อืมไอรู้ไอรู้ไอแค่บอกห้าสิบเมตรแค่อยากเห็นยินหลักจะตอบอะไรว่ายินหลักไม่สบายวันนี้ไม่ตอบอะไรพักก่อนเยอะๆนะ
ซื้อซื้อบั้งไฟเล็กมาจุดก็ได้เด้
<laughs> จะเป็น
ไม่ก็ซื้อให้คุณมาตินมาจุดไง
อ่า
จะเป็นระเบิดหรือเปล่า
จุดที่ทุ่งนาไง
เฮ้ยน้ำท่วมเขาก็สิตู้แล้วอีก
เอา
<laughs> จะได้ได้ไหมอ่ะ <laughs> จะได้ได้จะได้ได้ โอเค bye bye ไปก่อนนะเจอกันพรุ่งนี้ ไอ้วันนี้มีหลายคนที่มาบวชด้วยครับ มีกบด้วย <laughs> อึ่ง โอ้ฮัลโหล ครับ ใช่ครับครับผมครับครับ ฮัลโหล อ่าครับครับ Thank you. Okay, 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 okay. Good, good, good.
So good. Beautiful.
อย่างนี้เหรอ ครับกับบุ้งครับ ครับ โอ้
เห็นแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล
กินข้าวเหนียวส้มตำเหรอ
<laughs> ได้
เอาว่ากระลาม
ร้อนมากครับทุกคน อีสาน คนเอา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 คนแห้ง
แห้งฮอนแห้งฮอนแห้ง
เออ ใช่ใช่ใช่ อีสานดีนะครับทุกคนแต่ว่า ร้อนมาก หอนแห้ง ปักก่อนนิดนึง มาตินหิวมากกิน อาหารอีสานนั่นแหละ อันนี้เป็นอะไรนะครับยินดี
มันคือต้มหน่อไม้
อะไรนะครับ
ต้มหน่อไม้ค่ะแกงหรือไม่ก็ต้ม
ต้มหน่อไม้ใช่ไหมแข่งแข่งหน่อไม้หรือเปล่า
แกงหน่อไม้
และหมูกรอบกรอบไหมยินดีชิมดูอร่อยกรอบไหมหมูกรอบ
ค่ะ น่าจะอร่อย
อร่อยไหมครับ
เลย
เราก็จำเหมือนลุงมาตินจำเหมือนอืมอืมอืม
อร่อย
แม่มะม่วงโบราณกินยังไง
มะม่วงค่ะ
มะม่วงโบราณโบราณ
ไม่โบราณ
ไม่โบราณเหรอ
แต่ถ้าบางบ้านไม่ได้ปลูกก็โบราณ
แค่มีคนบอกว่าเป็นมะม่วงโบราณครับ
บอกจะใช้อันนี้มาแงะออก
โอ้ร้อนมากวันนี้ครับ อย่างนี้เหรอครับ
ใช้ช้อนแงะออกต้องใช้ปลายช้อน
อันนี้ออกใช่ไหม พูดตามเหมือนพ่อตามอย่างงี้ตามเหมือนเป็นเป็นเห็ด
ใช่แล้วก็ เอาเอาใส่ใน นี่ อันนี้
อือฮึ
ขยะก็ได้
อุ้ย มะม่วงโบราณนะครับทุกคนไม่เคยเห็นที่กรุงเทพ
กรุงเทพเขาไม่ค่อยนิยมปลูก
โอ้ทำไมรู้เยอะมาประมาณนี้ครับยินดี
ค่ะ
ทำไมรู้เยอะ รู้เยอะทำไมครับทำไมฉลาดมากครับ อือฮึอือฮึอือฮึอือ
บางอันมันก็ไม่ได้สุก
มาอุ้ย
นี่ นี่
อุ้ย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  น้ำน้ำ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อืม อืม
เราจะตกอะไรก่อน
โอ้มาดินถ่ายคลิปเหรอ
แต่คลิปอยู่ครับ
โอ้ยหนูกรี๊ดอ่ะหนูตกใจอ่ะ
อืม
กินอะไร
อร่อยไหมยังไม่ได้ชิม
ไม่ได้กินเลยค่ะ
อืมแล้วมาร์ตินชอบกินมาก
ผ่านิดเดียว จริงๆบางที่เขาจะใช้มีดผ่าออกครึ่งหนึ่งแล้วเขาก็จะกินอีกครึ่งหนึ่ง มีดผ่าเปลือกออก
อืมอร่อยมาก เปรี้ยวไหม ของลุงมาร์ตินไม่เปรี้ยวเลยแค่วัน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  เอาอีกเอาอีกได้ไหม
ได้
โอเค
ทำเหมือนวิธีเดิมเลย
<laughs> ตอนเย็นจะมากิน ลูกตาลหมูกรอบ ลูกตาลนะครับ อืม อร่อย นี่อะไรอ่ะ
อันนี้เครื่องใน
กึนไก่
เครื่องในไก่
ข้างในไข่ใช่ไหม
มีตับแล้วก็มี กึ๋น
กึน
มีไต
อืม
เสี่ยงจี้
อันนี้เป็นตับ
เอาซื้อตามมานั่งสิ ซื้อแต่มือเว้น
อืมก็ ยังมีทุเรียนด้วยจะไปทำ ข้าวเหนียวทุเรียน
อืม
ว้าวอร่อย
หอมมาก
หอมใช่
ซื้อก็ซื้ออุบะ
ชิมหมูกรอบด้วย โอ้ขอบคุณครับ หมูกรอบนะครับ อืมอันนี้ร้อนอร่อยกว่า ว้าว อร่อยมากครับ หมูกรอบหมูกรอบ
อันนี้มันคน บ่หอยหน่อยกิน
อืม ว้าว อยากกินทุกวันเลย
อยากกินทุก
<laughs> อย่าฮะตะวิดหมาหมากรุงเทพกับไอ้ได้ไหมตะวิด
โอเคโอเค
โอเค
อยากกินหมูกรอบทุกวัน <laughs> อยากมีเชฟ
มีเคล็ดลับใช่ไหม
อืม อืม อันนี้ก็เป็น ข้าวเหนียวกับใบเตยด้วย มีครีมหอมๆกับใบเตยครับทุกคน ชอบกินมาก
ใส่น้ำอ้อยเจาะ
เห็ดปบด้วยครับ เห็ดปบปบ
จานไปให้เอง
อืม
ไหนดิเอาเลย
โอ้ยอันนี้แข็งกินยาก
ร้อนไหมล่ะ
ไม่ไม่ใช่มันมันแข็งอุ้ย มันมาสองตัวก็อร่อย
จักสิเฮ็ดอีหยังกินเนาะ อืมเราเชื่อแล้ว อยากกินหลายมื้อแล้ว
อืม
ดูเสียงหยัง
อร่อย
ไม่ออกเลย
แมว
เห็ดปบนะครับ
แมวแมว
เอาไปเก็บไป
อืม โอเคนะครับทุกคนแค่นี้พรุ่งนี้จะไปดูบั้งไฟ นะครับ <laughs> จะเป็นระเบิดไหมพรุ่งนี้
ตรงนี้จุดบั้งไฟ
<laughs> หวังว่า ไม่มีครับ
อืมเออเหนียวเหนียว
และตอนนี้เป็น อะไรนะ Space uh, Rocket <laughs> Station วันนี้เป็นวันที่ อะไรนะ วันบั้งไฟนั่นแหละ ตอนนี้กำลังจะตามครับ แล้วก็สวัสดีครับ แล้วก็มีความสุขมากการแรกอยู่ในชีวิตที่มาดูบั้งไฟครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ที่ไอไอแต่คลิปลองไหนยูทูบไออยากตามมัน บั้งไฟตามต้นไม้ครับ
บั้งไฟ
ใช่ครับ มันมีประเพณีไหมครับมี
มีประเพณีค่ะ ประเพณี เป็นประเพณีของภาคอีสาน
ครับ
อีสานเหนือใต้ ส่วนมากจะเป็นอีสานใต้เยอะกว่า ทำกันทุกปี
ตั้งแต่ทุกปีตอนเวลาฝนไหมครับดู
ก็ส่วนมากเขาก็ทำขอฟ้าขอฝนกัน
อ๋อครับ
เป็นความเชื่อความเชื่อ
ครับ เลยถาม
นี่ก็ยกไอ้ป้อก็ยกขึ้นมานั่นก็มาครอบบังนี่น้ำก็พอดีตัวกะวิดกกใหม่
อืม ทำยากไหมครับ
ยากค่ะ ยากยากบังหนึ่งใช้เวลาหลายชั่วโมง
คนมี หลายชั่วโมงใช่ไหม คนมีระบบไหมครับ
มีมีระบบอัด
<laughs>
เป็นอัดระบบไฮดรอลิก
เอาครับ แค่หวังว่าปีนี้ไม่มีเนาะ
ค่ะ
<laughs> ครับ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ <laughs> ถ่ายคลิปอยู่ครับ <laughs> ว้าว <laughs> ว้าวมันเป็นมีความสุขมากนะที่มาเที่ยวอีสานแล้วก็มาดูบั้งไฟนั่นแหละ บั้งไฟก็ออกต้นนุ่นแต่ว่าอ่ามันวันนี้มันมันสายนิดหน่อยครับ มีสเกจเก้าโมงแต่ว่าวันนี้ทุกคนบอกว่ามาตินจะเป็นประมาณเที่ยงครับ โอเคแค่รอนิดนึงก็ได้ครับ <laughs> อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
ท่านเงาะ
ทั้งออกเหรอ
ท่านเงาะเงาะตามหารจนา
ทั้งงอก ทั้งเงาะ
เออเอาจ่ายเลย
ทั้งงอมาแล้วครับ
พี่เงาะเจอหรือยังรจนาน่ะ เจอรจนาหรือยังคะ ว้าย
<laughs>
เมื่อไหร่จะเจอ
ครับ เออสวัสดีครับ <laughs>
เออแล้วย่างก็ได้ลูก
ไอ้คิดว่าไอ้มีนะ
แบงค์ยี่สิบ
มีไหม อยู่จ่ายไหม จ่ายได้ไหม
ได้
เอ้ยคิดได้ผลรอด
อุ้ยบ่เป็นผัวบ่เป็นผัวหมูหมู
อยู่กลัวเหรอ
โอ้เพื่อน
ครับ
ครับโอ้
ครับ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 
ตามหารจนานะวันนี้นะตามให้เจอนะคะ
ครับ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 
เอาอีหยังท่าหนา
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าอยากได้ไส้กรอกอีสานครับ
ครับผม
ออนุญาตถ่ายคลิปได้ไหมครับ
ได้ครับผมได้
ไส้กรอกอีสานมีอะไรบ้างครับพี่
เอ่อเป็นจะ เป็นมีหมูมีข้าว
หมูกับข้าว
ครับมีวุ้นเส้น
ครับ
ครับก็จะมีพวกเครื่องมีพริกไทยมี
วุ้นเส้น อ๋อ
เอ่อพวกรสดีซอส
ครับ
ครับผม
มีเปรี้ยวไหมรู้อันนี้เปรี้ยวอันนี้เปรี้ยวรู้
มีครับ อันนี้อันนี้เปรี้ยวไม่มากคือทำใหม่ถ้าจะเปรี้ยวก็ต้องสองสามวัน
อ๋อครับ อ๋อเข้าใจ
ครับไอไอตัวนี้ตัวนี้ทำใหม่ยังไม่เปรี้ยว
อ๋อเอาต้นอยากกินเปรี้ยวแค่รอประมาณสองสามวันเนาะ
ครับ ใช่ครับอ่า
อ๋อไม่ก็รู้อันนี้ครับ
ครับต้องต้องรอเวลาครับ
<laughs> โอเคโอเคครับ อ่าเส้นละเท่าไหร่ครับรู้
ไอตัวนี้ลูกลูกละสองบาท
ลูกละสองบาทโอ้โอเคเอาเป็น
ครับ
ยี่สิบบาทครับ
ได้ครับผม ยี่อ่า
ไส้กรอกอีสานอยู่ในอีสานอร่อยกว่าครับ
ครับ ครับ
อยู่กรุงเทพมันไม่อร่อย
ครับ จะมีตัวที่ ทำก่อนจะมีเปรี้ยวหน่อย
มากินกัน อ๋อครับ
ครับครับแบบออกเปรี้ยวก็มี
ไอ้กินได้หมดครับ
ครับ
<laughs> เปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยวกินได้หมดครับ อืมดูน่ากินมาก ไส้กรอกอีสาน อืม
ร้อนร้อน
ร้อนมากครับ <laughs> อืมว่าแซ่บๆครับแซ่บกระโดกกระเดียครับ
ครับเพิ่งเฮ็ดเร็ว ครับแซ่บวะ
<laughs> แซ่บๆอืม
แซ่บ
อืม อร่อยอร่อย
ครับ
<laughs> นี่ช่างมามาไต่แกงไก่ได้ไหม
ฝากฝากโปรโมทร้านด้วย
ได้ได้ได้ร้านอะไรครับเป็น
เออ
ปกติไก่ที่ไหน
ปกติขายอยู่ไอ้แถว อ่าที่ว่าการพยัคฆ์ครับ
<laughs> โอ้ครับ
ครับอยู่ในพยัคฆ์
อืมอร่อยครับพี่ ตำเองใช่ไหม
ทำเองครับ
ทำไม
ทำเองทุกอย่างเลย
อืม มันไม่เปรี้ยวเลยครับ
ครับ จะเปรี้ยวไม่มาก
อืม
คือถ้าถ้าเปรี้ยวมากก็จะไม่ได้รสชาติ
แค่ชอบเปลี่ยน บางวันก็ชอบกินเปรี้ยว บางวันก็ชอบกินไม่เปรี้ยว <laughs> สวัสดีครับ
ก้ามปูนะครับบ้างไหนก็ได้นะครับ ขึ้นเลยนะครับขึ้นอยู่ไหน
เอาสอนไม้ครับ อนุญาตถ่ายถ่ายวิดีโอได้ไหมครับ
สองตำบลนะครับ
ครับขอบคุณครับอย่าลงใน YouTube
ที่ขึ้นกองประสานมาแล้วนะครับ ถ้าไม่พร้อมให้ให้จุดเลยนะครับขึ้นอยู่ไหนจังหวัดอำนาจเจริญของก้ามปูนะครับ
อันนี้ อันนี้มีมีอะไรครับมีเป็นข้าวเหนียวกับ ครับ เราก็มีมีมีแค่ไข่อย่างเดียว ใส่ใส่อะไรอีกไหมครับ แค่แค่ไข่ใช่ไหม ใส่เกลือไหมครับหรือ อืมอืมครับ โอเคครับ
ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
อยากกินร้อนๆ <laughs> นี่กำลังเรียนอยู่ครับ
บัคเล็กนะครับที่ เตรียมบั้งไฟต่างๆในงานวันนี้นะครับ
เท่าไหร่ครับ ครับ ขอบคุณครับ
เราไม่อนุญาตให้จุดนะครับ นอกจากบั้งไฟในรายการแล้วนะครับ
ลองชิมดูอร่อยไหม
บั้งไฟเล็กนะครับ ที่ท่านนำมาในวันนี้นะครับ
ดูน่ากินมากมีกลิ่นหอมครับ
กองอำนวยการไม่อนุญาตให้นำขึ้นจุดนะครับ เพราะ เราได้รับอนุญาตนะ
If you are coming to Isan, you really have to try khao chi, uh, delicious sticky rice covered with an egg.
ครับ
That's it. It's very delicious and I really recommend you. แซ่บมากครับ
นะครับกติกาของเรา
ย่างย่างให้หัวหน้าเขา
Oh,
นะครับได้คุยกับ
ก่อน
ปรึกษากับท่านนายกทุกอบตนะครับ
so we are here in Isan and let's try some pregnant frogs.
ให้จุดตามคิวนะครับ
They're green right, right now.
ถอยห่างถึงคิว
อ่าครับ
แซ่บไหม
ท่านนะครับ หลังจากบั้งไฟ
เออเออยังยังยังกินไม่
แซ่บไหมครับ
บั้งก่อนหน้านะครับลงสู่
ได้ยังไม่สุก
ยังไม่สุกเนาะ
พื้นแล้วนะครับอีกสิบห้านาทีท่านไม่ขึ้นฐานนะครับ
เออ ไม่ผีปอบนะ
ท่าน
อันนี้
กินกิน
ต้องไปต่อท้ายคิว
คน
กินไม่สุกได้ไหม
นะครับ
วาย
คิวสุดท้ายนะครับนี้นะครับต่อไป
เนาะ แกนี่สอนแล้วว่าหันเนาะ
ก็จะเป็นอบตลำสแกนะครับสองสบงนะครับ
อีผีเลย เคยผีไม่สวงตัวนั้นนี่
โอเคโอเคครับ
แล้วต่อไปเป็นอบตก้ามปูนะครับ
มาไม้ละเท่าไหร่ครับ
เทศบาลตำบลดีสะอาดสองเซกเตอร์แล้วก็ปิดท้ายด้วยอบตหนองบัวคู่ที่สามนะครับตามนี้นะ
Amazing
ครับ
uh, frogs that we can find in Isan.
ให้กติการองคือ
They're pregnant, that's why they,
เอายังไม่
หลังจากบั้งไฟ
they look
แล้วไง
ก่อนหน้าลง
very fat.
ใส่ไฟ
สู่พื้นอีก สิบห้านาทีท่านไม่ขึ้นสู่ฐาน
หัวหน้าเอา ใส่ไว้ก่อนยังไม่เสร็จง่ายหรอก
ท่านต้องไปต่อท้ายคิวไม่อนุญาตให้คิวนะครับผมจะ
Theirs is like uh, cleaning the insides, and we can see all the eggs that are
แบกบั้งไฟมาก็ต้องแบกกลับนะ ครับ ต่อไป หลังจากบั้งนี้นะครับ
on the inside.
ตามคิวที่จัดไว้เลยนะครับ
Wow.
จะมีผลกับการแข่งขันนะครับ
So if you are coming to Thailand during the rainy season, you can really find some amazing foods. วันนี้นะครับจะพาไปกินอึ่งย่างนะครับ จับได้ไหมอู้
แต่ละอบตนะครับให้มาประสานกับกองรายการนะครับ
ตัวอ้วนมากครับ
ในจัดลำดับคิวด้วยนะครับ
Let's have some
เทศบาลนะครับ เป็นอันดับที่ห้านะครับต่อจาก
grill อึ่งนะครับ อุ๊ย
ก้ามปูนะครับเพราะว่า
อาจารย์
ความพร้อมประมาณว่าเศษๆจะเกิดมาครับขาแจ้ง
Okay, let's try.
หนาๆน่ะ อาเกิดเข้ามาแล้วนะครับขาแจ้งๆหนาๆน่ะสองร้อยแปดสิบผ่านไป เอาขาแจ้งๆหนาๆเลยนะครับตาเป้ามันชัดเจนตลอดแล้วล่ะ
อืม
มาปากขาแจ้งๆ
พิซซ่าคาเวียร์
สามร้อยผ่านไป มาจากโย ตะเข็บนะครับตะเข็บป่าขาวและจะเคลื่อนมาหาป่า
Really good. อร่อยอร่อย
น้ำเงิน ลัวๆนะ เดี๋ยวอีกประมาณวันเศษๆนะครับจะเคลื่อนมาหาป่าเขาไล่ขวางนะครับ บางๆนะ เดินออกมา
ขอบคุณครับ
สามร้อยยี่สิบผ่านไป ยัง
ไข่เต็ม <laughs>
นะ
อืม อร่อยอร่อยครับ
มา สามร้อยสามสิบผ่านไป
แต่ว่ามีมีมีไส้นิดหน่อย
ยังสูง อีกประมาณ
อืม อืม
ว่าเศษๆแล้วก็จะมาขาวขาวชะโงกชะโงกนะครับก่อนนั้นนะฮะ
อร่อยครับ
เดี๋ยวอีกประมาณว่าเศษๆแล้วก็จะเคลื่อนเข้ามา
อันนี้อันนี้อะไรอะครับ อันนี้ไส้ไส้อะไรครับเป็น
จะเปียกด้านซ้ายของขาวขาวชะโงกนะครับนี่
ใช่ครับ
อ่ะแล้วเขาเข้ามาตรงกลางเลยนะครับขาวขาวชะโงกอ่ะแจ้งๆเลย
อ๋อครับ โอ้อร่อยมันเค็มมันไอชอบกินเค็มเค็ม
สามร้อย
ไม่เป็นไรครับ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วครับ
นี่ละ
มีแค่ตัวอย่างเดียว
เดี๋ยวออกมาพาไป
อร่อยครับ
อ่ะเห็นเห็นกันนี่แล้วนี่ ตามช่องนี้ไปเลย สามร้อยแปดสิบผ่านไป นี่
Welcome to อีสานนะครับ
อ่ะกำลัง
ว้าว กำลังจะ บินกำลังจะออกนั่นแหละ <laughs> บินรูบั้งไฟบั้งไฟครับ
แต่งเนื้อแต่งตัวอยู่บนฐานนะครับ
มาประชุมเอาบุญบั้งไฟใหญ่
นะครับสิบห้าท้องถิ่นนะครับ
โอเค บั้งไฟก็ ร้อนมากจากกลับบ้านแล้วแต่ว่าอยากซื้อที่กลับบ้านด้วยครับ
หนึ่งเทศบาลกับสิบสี่ตำบลเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ
นอกนั้นเราไม่อนุญาตให้จุดนะครับแล้วก็ไม่อนุญาตให้กันพนันโดยทั้งสิ้นนะครับ
อันนี้ อันนี้สิบบาทใช่ไหมสิบบาท
อันนี้สี่บาทครับห้าบังยี่สิบอัน
งาน
ครับ
นี้มัดละยี่สิบบาท
เอาอันนี้เอาอันนี้เน้นครับ
ไทยเฮานี่ล่ะ
ครับ
แล้วก็เอาตัวใหญ่ด้วยครับ เอา
บังต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับ หลังจากบังนี้ลง
อันนี้ห้าสิบบาทเนาะ
ตัว
อันนี้ห้าสิบบาท
สู่ พื้นนะครับ
และอันนี้ละ
หัวหน้า
อันนี้สี่ร้อยครับ
เอากล้อง
ของกลุ่มวิสาหกิจอบ
อันนี้สี่ร้อยเอา
อันนี้ร้อยห้าสิบอันนี้ร้อยหนึ่งครับ
ตก้าปูนะครับ
ครับเรียบร้อยครับพี่
ครับ ขอบคุณครับ
ครับกับบุ้งครับ ไม่ได้เป็นระเบิดเนาะ
ไม่ครับ ไม่เป็นระเบิดครับ
แบบโอเค <laughs> โอเค โอเค
เสียบใส่รูแล้วก็
<laughs> โอเคครับ
วิ่งขึ้นไปครับ
ครับบุ้งครับพี่ Welcome to Thailand. Morning วันนี้จะพาไปทางงานอยู่ในทุ่งนานะครับ ไปกันเถอะ ไม่ร้อนมากเนาะ ไม่หวานไม่ไหว <laughs> วันนี้ก็โอเค
เมื่อวานมันร้อน
โอ้ไม่ไหวไปดูบั้งไฟ คอนเอา
ถ้าอากาศอย่างนี้ก็ยังว่าหน่อยเนาะ
ครับ วันนี้อยู่ในทุ่งนาแล้วครับ <sighs> สวยมากตรงนี้ครับ แล้วก็ขับรถด้วย <laughs> โอเค ไปกันต่อ
ไปกันเลย ไปกันเลย
โอ้ย โอเคครับ <laughs> อ่ามาช่วยใน ทุ่งนาเสร็จแล้วครับ วันนี้กำลังกลับบ้าน อากาศมัน ร้อนมากนะ ในอีสานช่วงนี้ แต่วันนี้ก็ไม่ร้อนมากครับ ไม่ร้อนจริงๆ เมื่อวานตอนไปดูบั้งไฟ โอ้ ร้อนจะตายแล้ว โอเค กลับบ้านก่อน โอเคนะครับทุกคนคลิปนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมไปดูทุกคลิปลอยให้คุยแต่หลายคลิปอยู่ในอีสานแล้วก็ อยู่ในกรุงเทพอยู่ในระยอง อยู่ในไทยด้วย มาตินชอบไปเที่ยวทุกที่อยู่ในไทยนะครับ พรุ่งนี้มีประเพณีที่ วัด อ่าที่พระอยู่ในวัดที่มาติน เคยไปบวชอยู่ อ่าหลวงพ่อ สองคนจะมากินข้าวที่บ้านครับ พรุ่งนี้อาจจะ ถ่ายคลิป ด้วยจะลงในช่อง YouTube นะครับ สวัสดีครับทุกคน